สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนในการเพิ่มยอดคนดูนะครับ live stream เนี่ยของ TikTok นั่นเองอ่าถ้าคนมียอดคนดูน้อยนะครับกำลัง live stream อยู่แล้วมียอดคนดูน้อยก็สามารถเพิ่มนะครับคนดูไลฟ์สดนะครับตามผมกันได้เลยนะครับ อ่าสวัสดิการก็ง่ายๆกันเลยนะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาที่นี้ก่อนนะครับอ่าสวัสดิการเข้ามาแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างคลิปนี้กันได้เลยเป็นการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับพอทำการเข้ามากันแล้วนะครับจะเป็นหน้าแบบนี้เลย ก็จะเป็นเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม T นะครับจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์นะครับเพิ่มยอดผู้ติดตามนั่นเองสามารถที่เขาจะเล่าลงชื่อเข้าใช้คนที่มีรหัสสมาชิกแล้วสามารถกดลงชื่อเข้าใช้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะก็เข้าที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลยนะฮะ อ่าวิธีการสมัครใช้งานก็ง่ายๆกันเลยเนี่ยก็ใส่ชื่อผู้ใช้ลงไปนะครับอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นเบอร์โทรตัวนี้ก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปเลยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ข้อมูลจริงนะครับ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยแล้วกดสมัครสมาชิกกันไปเลยส่วนคนที่จะสมัครรับใช้งานด้วย Google ก็สามารถสมัครใช้งานด้วย Gmail Google ด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับ เอาการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็รหัสผ่านบริการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปนะครับก็กดลงชื่อใช้ที่ Google ไปเลยก็กดลงชื่อใช้มาเลยนะครับ อ่าบริการกดลงชื่อใช้มาแล้วหรือเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เค บี บี ที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นนี่เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้ได้ใช้กันหลายแพลตฟอร์มกันเลย ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ นะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับจากตรงนี้ผมจะใช้แพลตฟอร์มนะครับของ TikTok นั่นเองก็เลยไปที่ TikTok นี้เลยนะ จากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้ใช้หลายหมวดหมู่กันเลยนะก็จะมีนะครับหมวดหมู่เพิ่มยอดไลค์นะเพิ่มยอดติดตาม ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้หมวดหมู่เพิ่มคนดู live stream ตรงนี้ครับ เอ ส สาม ตัวนี้เลยก็เลือกไปเลยนะครับ แต่ละบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้กับเราได้ใช้หลายบริการกันเลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้กันได้ ตรงนี้ผมจะเลือกใช้บริการแรกเลยก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้อ่านกันเลยจะเป็นคำอธิบายหรือไม่สำคัญบอกเราตรงนี้ ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นการมาลิงก์ก็เป็นลิงก์ของคลิปไลฟ์สดเลยก็ไป copy ลิงก์ไลฟ์สดมาเลยนะ จากนั้นก็ลิงก์ไลฟ์สดมาใส่ไปในช่องนี้และใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะอาจจะมีการสักหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับ จากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย อ่าบริการกดสั่งซื้อที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นมันมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่าระบบนับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะตัวนี้ก็แสดงว่าสั่งซื้อจะสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะสามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อได้เลยก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ อ่านี่เป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อจะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามานะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ากำลังประมวลผลอยู่นั่นเอง ตรงนี้ก็แสดงว่าเว็บไซต์ก็กำลังประมวลผลหรือว่ากำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเองครับ อ่ะก็ระหว่างที่รอไปดำเนินการอยู่นะผมก็จะแนะนำเมนูนะครับต่างๆของเซนะครับกันต่อเลยนะครับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยจะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับอั่งเปา Wallet นะครับชิวเพย์นะครับชิวเพย์ตรงนี้จะมีหลายช่องทางให้เราได้เลือกใช้กันด้วยนะจะมี TrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมแล้วตู้มันเติมตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะหรือจะใช้ของคริปโตตรงนี้ก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นะครับพวกบิตคอยน์นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็สามารถใช้กันได้ด้วยนะอ่ะส่วนการขั้นตอนขั้นตอนดำเนินการก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามกันไปได้เลย อ่าหรือว่าใช้ของ TrueMoney Wallet ตัวนี้ก็สามารถทำตามด้านล่างตัวนี้ไปได้เลยนะครับ อ่าต่อมาจะเป็นเมนูเนี่ยบริการจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้นะครับก็สามารถเข้ามาค้นหานะบริการที่หาไม่เจอจากตัวนี้ก็ได้เลยหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามานะครับแนะนำเพื่อนมาใช้ภาษานี้ได้กันง่ายๆเลยแค่ copy ลิงก์ตัวนี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ได้ใช้เว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะครับส่วน ด้านล่างตรงนี้เป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านตรงนี้ให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดนะครับบนมือถือได้สำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ได้ก็สามารถเข้ามานะครับดาวน์โหลดกันได้เลยก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android นะครับแล้วก็ระบบ iOS กันเลยนะครับต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหาระยะไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามานะครับติดต่อแอดมินกันได้ก็เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เลยครับก็คลิกเข้าไปเลยก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางแอดไลน์นะก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลย เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่าตอนนี้ครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราเพิ่มขึ้นมาหรือยัง อ่าตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเว็บไซต์อยู่ในช่วงกำลังดำเนินการหรือว่ากำลังประมวลผลอยู่นะครับก็อดใจรอสักครู่นะครับอ่าพอเว็บไซต์จะดำเนินการตามเวลาที่เราเลือกไว้กันเลยนะครับก็อดใจรอสักครู่นะ อ่าตัวนี้ผมจะรอเหมือนกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมจะตัดขึ้นมาอีกทีตอนที่ยอดคนดูนะครับไลฟ์สดเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยเลยดีกว่านะครับ เอาละกลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดก็ทำการเพิ่มขึ้นมาให้เราที่เรียบร้อยแล้วนะก็จากเดิมอยู่ที่สิบสามตอนนี้เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสิบสองแล้วนะอ่ะก็อีกนิดเดียวนะครับก็สามารถท่านผู้ชมท่านใดในการใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือในการใช้บริการต่างๆของนี้นะครับในการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับใช้งานกันได้เลยนะจะได้ไม่ search หาให้ยุ่งยากนะครับอ่ะส่วนสำหรับของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ก็ อ่ะผมขอตัวลาไปก่อนนะก็สวัสดีครับ